ฉันต้องการเกราะ
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม YouTube ช่อง Satellite X อยู่กับเกม Apex Legends Mobile นะ แล้วก็เรามารีวิว Rhapsody กันนะครับผม Rhapsody มีชื่อจริงว่าลินไมโวปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีเกิดที่ดาวโซแลก Rhapsody นั้นเป็นคนที่ได้ยินเสียงชัดมากนะครับผมหรือก็คือหูดีนั่นเอง ซึ่งเธอเนี่ยเป็นคนที่แยกเสียง beat ที่ทุ้มต่ำได้ชัดกว่าคนอื่น ซึ่งนั่นก็มาจากความสามารถหรือ skill ติดตัวของเธอนะครับ ที่ได้ยินเสียงคนอื่น หรือว่าได้ยินเสียงเท้ามาจากไกลนั่นเอง อืม Rhapsody นั้นเป็นคนที่ชอบฟังเสียงเพลงมากๆเลย ในวัยเด็กของ Rhapsody นั้นเธออาศัยอยู่กับแม่ที่เมืองคอมมาซึ่งในเมืองก็มีบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่มีชื่อว่าพายทาร์ตควบคุมทุกสิ่งในเมืองคอมมาอยู่ แม่ของเธอนั้นเป็นวิศวกร เอ ไอ ที่เฉลียวฉลาดและปราดเปรื่อง และยังทำงานให้กับองค์กรพายทาร์ตอีกด้วย แม่ของ Rhapsody เนี่ยเป็นคนที่สนับสนุน Rhapsody ให้เดินตามความฝันเป็นอย่างมากเลยนะครับ Rhapsody มีความฝันที่จะอยากเป็นดีเจนะครับผม อืม เธอเนี่ยมีหุ่นยนต์จิ๋วที่มีชื่อว่า Rowdy เป็นหุ่นยนต์ที่แม่ของเธอนั้นสร้างเอาไว้เพื่อเป็นลำโพงขยายเสียง ให้ Rhapsody ได้ดังมากขึ้น Rhapsody นั้นมีชีวิตที่ราบรื่นในเมืองคอมมาแต่นั่นก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่ไม่ได้นานนักนะครับ หลังจากที่แม่ของเธอเนี่ยถูกไล่ออกจากบริษัทเพราะว่าไปค้นพบความลับของบริษัทพายทัศเข้าให้ จึงทำให้ครอบครัวของ Rhapsody เนี่ยติดหนี้ก้อนโตปลอมๆที่ตัวเองไม่ได้ก่อขึ้นมานะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าแม่ของเธอนั้นเป็นคนที่ขี้เสือกแล้วก็ทำให้ครอบครัวนี่เดือดร้อนเลยอ้อและสถานการณ์แบบนี้จึงทำให้ครอบครัวของ Rhapsody นั้นต้องถูกบีบบังคับให้ไปอยู่ในย่านที่อันตราย ซึ่งเรียกว่านีออนดูส นีออนดูสก็คือทะเลทรายที่มืดมนนะครับ อืม สถานที่ที่แห่งนี้เองก็ได้ทำให้ Rhapsody นั้นฝึกฝนความสามารถของเธอหรือฝึกฝนเสียงเพลงนะครับ ด้วยสภาพแวดล้อมที่วุ่นวายแบบนี้จึงทำให้ Rhapsody นั้นได้สร้างผลงานเพลงที่ปลุกเร้าจิตวิญญาณของผู้คนนะครับ หรือก็คือได้แต่งเพลงแบบเป็นเพลงแนวร็อกหรือไม่ก็เป็นเพลงแนว dance นั่นเอง ทำให้ผู้คนเนี่ยชอบเป็นอย่างมากและจับใจผู้คนเป็นอย่างมากด้วย เธอนั้นได้ฝึกที่เมืองนีออนดูสจนเธอนั้นมีชื่อเสียง และก็บริษัทพายทัศเนี่ยก็ได้เชิญเธอไปแสดงสดที่บริษัทพายทัศ Rhapsody ก็ได้คว้าโอกาสนี้เอาไว้ แต่ว่าไม่ใช่เพื่อความก้าวหน้าในอาชีพของเธอ ที่เธอคว้าเอาไว้เนี่ยก็เพราะว่าจะได้ไปติดตั้งไวรัสที่แม่ของเธอนั้นคิดค้นมาเพื่อที่จะลบล้างหนี้ของครอบครัวนะครับ อืม หรือก็คือไปแฮ็กข้อมูลนั่นเอง และเธอก็ได้ทำสำเร็จนะ แต่ไวรัสนั้นมันอันตรายเกินไปจนทำให้การเงินในเขตเนี่ยเสียหายกันหมดเลยอ่ะ และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้บริษัทพายทัศนั้นโกรธแค้นครอบครัวของ Rhapsody เป็นอย่างมาก Rhapsody จึงไม่มีทางเลือกก็เลยได้เซ็นสัญญาทำข้อตกลงว่าจะเป็นตัวแทนเข้าแข่ง Apex Legends Game กับบริษัทพายทัสนะครับ และในปัจจุบัน Rhapsody นั้นมีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวก็คือขึ้นไปอันดับสูงๆ เพื่อที่จะหาเงินมาไถ่ตัวเธอให้เป็นอิสระนะครับ อืม นี่คือเรื่องราวของ Rhapsody ก่อนที่จะมาเป็นฮีโร่ใน Apex Legends Game นะ
มีอีกทีมอยากมาแจมกับเรา
มันมีการกระโดดยิงด้วยครับทุกคนครับ มันโชว์เท่อะ แต่สู้ผมไม่ได้นะกระโดดยิงนี่ อืม ผมแม่นกว่า ถ้าเรียนไม่พอก็ไปฝึกมาใหม่นะหนู <coughs> เนี่ยครับ รอยเท้าเยอะเลยอะตรงนี้ อ่า ยิงเลยครับ โอ้ย หิวข้าวแล้วผม แต่หิวข้าวไม่เป็นอะไร แต่ผมอยากจะอัดคลิปให้เสร็จ โอ้ มาอีกตัวนึงแล้ว มุดรูมาเลยอะ เหมือนเป็นการมุดรูอะทุกคนครับ นั่นนะ ยิงไม่โดนเลย ไอ้ปอนเอ้ย นี่ขอเก็บตัวนี้ก่อนนะครับ มาแล้ว โอเค เก็บ เก็บได้นะครับผม นี่ใช้ท่าสังหารปิดฉากไปเลยนะครับ
กำลัง reload
จะได้กรอบเพิ่มด้วยไง
ที่สอง
นี่ครับ เป็นการตบหน้านะ อย่างที่บอกไป นี่อีกตัวหนึ่ง
กำลังรัวกระสุน ฉันเก็บศิลปินไร้ผลงานนั่นแล้ว
มันมีอีกไหมครับ ขอใช้ Phoenix Kit แป๊บหนึ่งนะ Phoenix Kit ก็คือพลังที่สามารถเพิ่มได้เต็มเลือดอ่าสามารถเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกราะได้เต็มนะครับ Phoenix Kit เนี่ย เออ ก็ประมาณนี้ น่าจะหมดแล้ว เพราะงั้นแล้วผมขอฟาร์มของสักครู่ ครับก็ตอนนี้เหมือนเพื่อนเราจะเจอคนนะครับ แล้วเราก็ได้ยินเสียงปืนมาแถวนี้ครับ อืม น่าจะอยู่กันเยอะเลยแหละ ตรงเนี้ย ตอนนี้เสียงผมแหบนะครับผมอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆไปหน่อยนะ นั่นนั่นอยู่เยอะเลยจริงด้วย ผมนี่ชอบเก็บระเบิดนะครับ ได้ปาระเบิดนี่มันนะเว้ยเกมเนี้ยเออ ไม่ชอบใช้ปืนนะ มือวางระเบิดอันดับหนึ่งผมอะอืม ขอตั้งใจเล่นสักครู่หนึ่งนะครับ ผมไม่ค่อยจะมีสมาธิเท่าภาคไปด้วยอะไรแบบเนี้ย อืม
วง safe zone กำลังเคลี้ยงอาลูกระเบิดหลบแล้ว
นั่นนั่นเจอแล้วครับ โดนระเบิดไปสิ ทุกคนอาจจะไม่เห็นแล้วก็เวียนหัวนิดนึงนะครับผม นั่นนั่นอยู่ตรงนั้นครับ
ตัวเองไม่พบ
โดนไฟลวกไปเลยอ่ะ ฮ่าผมเก็บได้แล้ว โอ้ยังมีอีกเหรอ นี่ครับผมอันตีอะไรของ Rhapsody เพิ่งจะใช้แล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรผมอธิบายเอาไว้ใต้เออหน้าคลิปแล้ว ขอเก็บตัวนี้ปั๊บ
บ๊ายบายทีม คุณอยากให้ฉันเซ็นกล่องไอเทมคนตายของคุณมะกำลังยิงต่อสู้
เหมือนจะมีอีกเยอะมากเลยนะตอนนี้ผมหลอนไปหมดแล้วมันอยู่ตรงไหนกันหมดเลย อ๋ออยู่ทางนั้นนะครับ นี่เราต้องใช้วิชานินจา
ความหายกำลังรักษาอยู่ ขอหนึ่งวิ
อันนี้คือย้ำอีกครั้งคือโหมดจัดอันดับนะครับผมและผมก็เลเวลสูงแล้วด้วยนี่ครับโดดไปเลยเปิ๊บ โดดยิงจืบเอ้าเพื่อนน็อกซะแล้วอ่ะ โอ้อดโชว์เท่เลย อะไรเนี่ยเพื่อน รู้สึกว่าเหมือนจะมีอีก
จงเชื่อ
หลายที่โอ้ยตัวนี้ยิงคมว่ะเพื่อนโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้น็อกเลย น็อกเลยครับ
เหลืออีกสองทีม
สวยเลยทีเนี้ยเพื่อนชุบทีครับเพื่อน เพื่อนมันบอกว่าอะไรนะมันภาคไทยอ่ะมันบอกว่า โชคดีนะที่ฉันชอบคุณแสดงว่ามึงคุยแบบนี้กับผู้หญิงอย่างเดียวใช่ไหมถ้าเราไม่ใช่ผู้หญิงนี่เองอาจจะไม่ชุบ น่าจะใช่นะครับผมจากที่ดูเสียงภาคแล้วอืม
ใครสักคนช่วยชะลอจังหวะความเร็วมันหน่อยได้ไหม เพิ่มความหาย
โอ้ยชาร์จเกราะนานมาก โหเยอะเลยอ่ะทุกคนครับ
เรามีสิบวินาที
เอาเพื่อนโดนนกแล้ว ใครใครยิงเพื่อนกู โหทางไหนก่อนดีเนี่ย มาแล้วครับหนึ่งตัว ยิงไม่โดนเลยกู โอเคน็อกได้หนึ่งตัวนะครับตอนนี้ จะยิงมันให้ตายเลยดีไหมไม่ดีกว่า เหมือนจะมีอีกนะครับอืมอ๋อนี่มาแล้วเจอแล้วครับ ยิงให้มั่วสไลด์แล้วก็ยิงให้มั่วนี่แหละ หนุกดี อ้าวตายเลย อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมเนื้อเรื่องของ Rhapsody ใครที่ชอบนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพราะว่าผมนี่อาจจะทำคลิปเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเกม Apex Legends Mobile มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะมึนๆนิดหน่อยนะเพราะว่า เออมันเป็นเกม เอฟ พี พี อ่ะผมก็ยังมึนเลยเนี่ยเออ ประมาณนี้ใครที่ชอบคลิปของผมก็กดไลค์กดแชร์ชอบมากๆติดตามด้วยไปก่อน See you again.